สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มและนี่ก็คือ Stick War 3 Single Player Proving Ground ภารกิจ Sword and Sorcerer นะครับ ภารกิจ Sword and Sorcerer เผชิญหน้ากับกองกำลัง Swordwrath และกองกำลังเวทมนต์แห่งอาณาจักรอินามอต้า เราจะได้เจอกับ Swordwrath Magikid และเมอริกนะครับ อ้าว สนุกสิทีนี้ Swordwrath Magikid และเมอริกนะครับ วิธีสู้กับเขาเราจะสู้ยังไงครับ Salvager Smithy ยังต้องมีไหม King Salek ต้องมีไหม ก็ยังคงต้องมีอยู่ จริงๆ พี่อาร์มเอาเป็นไอ้นี่ดีไหม อาชิดอนเหมือนเดิมดีไหมครับ หรือเราจะสร้างเป็น unit ผีดี ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทางฝั่งเขานี่มาเป็น unit ประเภท light นะ เราก็อาจจะใช้ Secret Ward ในการสู้ได้นะครับ เพราะ Secret Ward จะได้โบนัสโจมตี unit light บวก2นะครับ จาก5บวก2ก็เป็น 7 นั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือเขาจะมีเมอริกแล้วก็มีเมจิคิวอันนี้แหละที่น่ากลัว เสริมพลังเขาด้วย Bomber ดีหรือไม่ คิดก่อน Healing Wand ดีกว่านะครับ เราจะมี Healing Wand Barrier Miner Hustler Salvager Smithy ดูดเลือดไม่ต้อง ดูดเลือดไม่ต้อง ดูดเลือดเอาออก เอาเป็น Rage แทนครับ เราจะมี Rage Barrier Healing Wand โอเค เพื่อใช้ในการสู้เขานะครับ โดยการใช้กองทัพแบบ Secret Ward กองทัพเดียวเลย โอเค มี King Select มาด้วยเพื่อที่จะใช้ skill ของ King Select นะครับ ในการที่จะสร้าง unit ของฝั่ง Order เนี่ยให้เร็วขึ้นนั่นเอง เขาจะสร้างเร็วขึ้น 25%เลยนะครับ โอเคครับผมลองดู Sword and Sorcerer มาถึงไม่ต้องคิดอะไรมากครับ Secret Ward 4เราก็เก็บคริสตัลไว้ก่อนคนหนึ่งเพื่อที่เราจะ Rage ได้นั่นเอง เรา Secret Ward อยู่กันครบๆครับ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยไปยึดป้อมกลางเขา ไปคนเดียวเราน่าจะแพ้ Swordwrath เขาสู้ไม่ได้ เราอ่อนครับ ตัวละนิ่มเคทีนี้ก็เก็บแร่กันต่อไป คนเก็บแร่มาอีกหนึ่งคน รอ Secret Ward ครบ4ครับ รออีกนิดนึงเดี๋ยวก็ได้ละเอพอครบ4เขาไม่มีอาชิดอนนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว Secret Ward ครบ4เราสามารถที่จะ Rage ได้นะครับ เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายก็ Rage ซะเลย ไหวไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน Rage ใส่ครับ เอาพี่เขาวิ่งหนีครับ ถ้าอย่างนั้นก็กลับเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยอยู่ป้อมกลางก่อน โอเคเราก็นึกว่าเขาจะมาสู้ครับ พี่ก็หนีเฉยครับ เดี๋ยวเราก็จะ Rage ได้ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เตรียมเอา Healing Wand ออกมาใช้ให้ได้นะครับ ต้องมี skill Healing Wand ให้ได้ เรายังมี Salvager Smithy อยู่นะครับ ในการฆ่าเขาแต่ละครั้งเราจะได้เงิน 30 ต่อ1ศพ มาแล้วครับผม เราก็สั่งลุยเลยพร้อม Rage หนึ่งรอบ ชึบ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 นั่นแหละเราตี splash damage นะครับ โอ้โห เงินเบิ่มเบิ่มเดี๋ยวก่อน ตั้งรับกันก่อนครับ ไม่ต้องรีบ แล้วเราจะเอา Barrier มาทำไมครับ ในเมื่อเขาไม่มีอาชิดอนครับพี่ยามก็ลืมไปเนาะ คนเก็บคริสตัลไม่ต้องเก็บคริสตัลมากก็ได้ เก็บทองไปเลยครับ เพราะว่าเราจะได้เงินจาก Salvager Smithy อยู่แล้ว เข้าไปลุยสิ โอเค Healing Wand and Rage ไปเดี๋ยว Healing Wand heal ก่อน heal ก่อน heal ก่อนครับ Rage ไปอีกหนึ่งรอบโอเค Melic เข้ามาแล้วนะครับโอเคเราจะฆ่า Melic เขาได้ไหมครับ ได้อยู่หรอก ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง ชึบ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 ตายโอเคแล้วก็ไปเก็บคริสลืมไปเราต้องเก็บคริสตัลเอา King Salek นะครับ เร่งเอา King Salek ออกมาก่อนแล้วกัน Healing Wand Healing Wand ยัง cooldown อยู่ลุยเลยครับ Rage เข้าไปอีกหนึ่งรอบ โดน Rage เข้าไปนี้แทบจะไม่มีใครสู้ Secret Ward ได้เลยนะเนี่ย Secret Ward เขาตีเป็น area นะครับยิ่งมีเยอะยิ่งโหดยิ่งเถื่อน แล้วก็ตี unit light แรงขึ้นนั่นเอง unit กรอบเบาโอ้โหของเขานี่มี mana burst เหรอบึ้มบั้มบึ้มบั้มใส่เราใหญ่ครับ อูคอสซันอาชิดอนเขาออกมา ยัดหน้าไปก่อนได้มา30โอเคครับฆ่าเขาได้เราได้ตังค์ King Salek ออกมาตอนนี้เรานี่ถือว่าอยู่ตัวละฝั่งเขานี่เสีย unit ไปเรื่อยๆนะครับฝั่งเราก็สร้าง unit มาเรื่อยๆเหมือนกันไปลุยอีกรอบดีไหมไปครับ เราท้าตีท้าต่อยอยู่แล้วเราเยอะครับ Rage แล้วก็ Healing Wand Rage ด้วย Healing Wand ด้วยก็จะโหดๆหน่อย เยี่ยมโจมตีเป็น Splash Area ตอนนี้เราก็ ไล่ตีก็เต็มที่ครับ จริงๆ Healing Wand มันมาไล่ในนี้ไม่ได้เนาะ Rage ใส่ไปเลยคนเก็บลงเก็บแร่ครับทำไมไม่ตีคนเก็บแร่ก่อนครับเอาให้เงินเขาหมดก่อนสิครับเพื่อน คนเก็บแร่กลับบ้านได้เดี๋ยวก่อนถอยก่อนถอยก่อน การ Castle Archidon เขายิงหน้าเรานิดนึงครับกลัวพี่เขาหน่อยครับ King Salek ตอนนี้มาแล้วนะ เราก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ แต่เราก็ยังเอาเขาไม่ลงเดี๋ยวเราบุกรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะจบครับน่าจะจบได้เรานี้แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเงินเยอะ เพราะ Savager Smithy นั่นเองเนาะ อ่ะ Healing Wand ใส่นิดนึงครับเดี๋ยวเราเตรียมท้าตีท้าต่อยครับเดี๋ยวเราจะเตรียมท้าตีท้าต่อยเขาอีกครั้งหนึ่ง อีกสักพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งก็คือตอนนี้เลยครับเพราะว่า barrier ได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวรอ Healing Wand ดีกว่าครับมันจะจบเลยก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Secret Ward เราสร้างไวมากนะครับปั๊มไวมากเพราะว่าได้โบนัสพระราชา 25% แล้วก็โบนัสป้อมอีก 45% ตอนนี้ก็คือสร้างเร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ 60% เหรอ มันก็จะโหดหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาถ้าเกิดมีไซฟอร์สมีพระราชาแล้วก็ยึดป้อมแบบนี้ได้นะแล้วเราสร้างเป็นซอสวาดนะจะยิ่งเร็วกว่านี้อีกนะครับเพราะว่า unit ไซฟอร์สเนี่ยก็จะทำให้สร้าง unit นักดาบเร็วขึ้น 25% นะครับบวกพระราชาอีก 25 ก็เป็น 50 แล้วเนาะเถื่อนเลยอ่ะบอกเลยแล้วก็บวกป้อมอีก 45 อะไรเงี้ยอ้าวตอนนี้บวกป้อม 50 ละ สร้างเร็วขึ้น 50 แล้วครับยังเถื่อนไม่แน่ใจว่าโบนัส stack กันได้ไหมแต่ดูจากลักษณะแล้ว stack ได้นะเนี่ย ไปลุย เราจะจบเกมเดี๋ยวนี้แล้วครับ Rage และ Mass Heal Mass Heal ไม่ได้ครับ ใส่ barrier ก่อนแล้วกันถ้า Mass Heal ไม่ได้ก็ เราไม่สามารถ Mass Heal ได้เพราะมันอยู่นอกอาณาเขต Mass Heal นะครับ จอมเวทก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เพราะว่าเราโหดเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมจะทำไม่ได้ครับ โห Secret Ward เราละลายอย่างไวครับผม เราโดน mana burst ไง <laughs> เวลาจอมเวทเขาตายก็จะติดระเบิดนะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นไรมั้งเพราะว่าตอนนี้ก็ เราก็ตีบ้านแล้วเนาะฝั่งเขาไม่ว่าใครจะออกมาก็ไม่น่าจะสามารถสู้เราได้แล้วล่ะ โอ้ดูความน่ากลัวของMagic Q สิครับ เวลาใช้ Mana Burst นี่มันระเบิดทีนึงนี่แบบว่าเรานี่ ถึงกระดิ้นเลยนะอ่ะค่อยๆเคาะบ้านไปครับ นั่นแหละครับเคาะบ้านกันไปชึบชึบชึบค่อยๆเคาะไป เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะชนะละ จบ Mana Burst มันโหดแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราแบบว่าเตรียม unit Secret Ward มาแบบน้อยเกินไปเมื่อกี้นี้เราอาจจะโดนแบบพลิกเกมได้เลยนะ Mana Burst ระเบิดโหดมากนะครับ โอเคผมและนี่ก็คือภารกิจ Sword and Sorcerer สำหรับนี้พี่อาร์มเมอร์และเกม Stick War 3ต้องขอตัวลาไปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม